ปลาอะไรจ๊ะ
สวายใหญ่
สวายเลยเหรอ
เข้าเลยไม่เข้าเลย
เอาไหม
ยัง สวายสวายดึงไม่รู้รู้ว่าใหญ่
มันใหญ่เลย
โอ้โหดูดิโอ้โหใหญ่วะพี่
ดูหัวก่อน
พี่ผมว่าใหญ่วะ
กำลังเล่นอยู่นะคะ แพเอเจ
โอ้ยไม่เห็นหัวเลยพี่
นี่นี่
การที่พี่หักอย่างนี้ก็ ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โห
จะได้หรือเปล่า ดึงไว้ ดึงไว้
ไม่เห็นหัวเลย
ห้ามพูดห้ามพูด
เคล็ดลับนะคะ ห้ามพูด เดี๋ยวหลุด
อยู่ที่ความมั่นใจ
อือหือไม่เห็นว่า
ใช่ มองไม่เห็นเลย นี่มาแล้วตัวแรกของเรา
ยังไม่โตแต่โอ้ย
ดีกว่าไม่ได้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
โอ้ยกาว่ะ
ไม่ใช่สวายนะคะ ตกลงเป็นอีกานะคะ แหมลุ้นเป็นปลาสวาย เดี๋ยวดูภาคสองนี่ภาคหนึ่ง
อือหือ
เราจะเดินหนีไปไหน เราจะดู
โอ้ดึงแรงชิบเป่ง
อีกาก็ดีค่ะ น้ำยาไง
เออโอเค